ครับ สวัสดีครับ ผมหมูนะครับ วันนี้เราอยู่กับโปรไลฟ์สดอีกแล้วครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ ผ่อนจริงเท่าไหร่ช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดนะครับ เป็น Suzuki Swift 1.2 GL Gear Auto ปี 2013 ผมเปิดหัวไว้ก่อนเลย คันนี้ผ่อนแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาท ออกรถ0บาทนะครับ ราคาตอนป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณเกือบเกือบ600,000 อันนี้ผมขายแค่ 279,000 บาท ผ่อนปกติเดือนละ 5,731 บาท ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดเหลือเดือนละ 3,731 บาทต้า Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2012 อันนี้เป็น Gen 2 นะ ตอนป้ายแดงราคาอยู่ประมาณ 600,000 กลางๆนะ ประมาณ 650,000นะครับ ผมขายแค่ 259,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 2 เท่ากว่า ผ่อนปกติเดือนละ 5,500 ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาทของ6งวด เหลือเดือนละ 3,500 ตัวนี้เป็น Suzuki Swift 1.2 GA เกียร์ออโต้ปี 2013 จดปี 2014 คันนี้ออกรถ0บาท ผ่อนแค่เดือนละ 3,700 นะครับ เปิดหัวแล้วนะ เอากันแบบนี้เลย ออกป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 600,000นะครับ ผมขายแค่ 279,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 2 เท่ากว่านะครับ ผ่อนปกติเดือนละ 5,731 บาท ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวด เหลือเดือนละ 3,731 บาท ตัวนี้เป็นตัว Suzuki Swift 1.2 GLX รุ่นท็อปปี 2013 นะครับ ออกป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณ 600,000 กลางๆนะครับ ผมขายแค่ 279,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงประมาณเกิน 2 เท่าอ่ะ ผ่อนปกติเดือนละ 5,731 บาท ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดเหลือเดือนละ 3,700 ตัวนี้เป็นตัว Honda Brio 1.2V Gear Auto ปี 2011 จดปี 2012 ออกป้ายแดงคันนี้ตัวท็อปนะครับ ออกป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณ 500,000 กลางๆนะครับ ผมขายแค่ 269,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 2 เท่ากว่านะครับ ผ่อนปกติเดือนละ 5,767 บาทนะครับ ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวด เหลือได้ 3,737 บาท Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2013 จดปี 2014 นะครับ ออกป้ายแดงราคาอยู่ประมาณ 650,000 อันนี้ผมขายแค่ 329,000 บาท ผ่อนปกติเดือนละ 6,759 บาทนะครับ ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดนะครับ เหลือเดือนละ 4,759 บาท Toyota Vios เหมือนกันนะครับ 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับ ออกป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 650,000 ผมขายแค่ 269,000 บาทนะครับ ผ่อนปกติเดือนละ 5,767 บาท จัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวด เหลือเดือนละ 3,767 บาท Honda City 1.5S เกียร์ออโต้ปี 2010 จดปี 2011 นะครับ ออกป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 600,000 อันนี้ผมขายแค่ 249,000 นะครับ ผ่อนปกติเดือนละ 5,349 บาท ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวด ออกรถ0บาท ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทเองนะครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Altis 1.6e เกียร์ออโต้ปี 2012 จดปี 2013 นะครับ คันนี้ตอนนั้นออกป้ายแดงราคาอยู่ประมาณ 800,000 กลางๆ อันนี้ผมขายแค่ 279,000 บาท ถูกป้ายแดงประมาณ 2 เท่ากว่านะ ผ่อนปกติเดือนละ 5,731 บาท อันตัวนี้เป็นตัว Mitsubishi Lancer EX ตัว 1.8 GLS เกียร์ออโต้ปี 2013 จดปี 2014 นะครับ ออกป้ายแดงราคาประมาณอยู่ประมาณเกือบเกือบ 900,000 อันนี้ผมขายแค่ 319,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงประมาณเกือบ 3 เท่านะ ผ่อนปกติเดือนละ 6,838 บาทนะครับ จัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดหรือเดือนละ 4,838 บาท โอเคครับ วันนี้เราพามาอัปเดตสต็อกนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆเพียบเลย เติมสต็อกเข้ามาเต็มเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนครับ ทักสอบถามได้เลยนะครับ มีรถสวยๆดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เราวันนี้เราจัดโปรจัดหนักจัดเต็มนะ ยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับ ขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจนรายได้ 2 เท่า 5 งวด ทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ จะทำงานประจำทำงานโรงงานค้าขายออนไลน์ค้าขายตลาดนัดหาบเร่แผงลอยทำงานราชการนะครับ ทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ ทุกจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับ จะอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตแม่ฮ่องสอนพังงานะครับ อยู่ภาคอีสานนะครับ เหนือใต้ออกตก ทุกจังหวัดสามารถซื้อได้หมดเลย เดี๋ยวมีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วไฟแนนซ์ผ่านแล้วนัดส่งมอบกันเอากันแบบนี้เลยนะครับ ก่อนซื้อสบายใจนะครับ รถสวยคุณภาพดีหลังซื้อก็อุ่นใจ เรามีรับประกันหลังการขายด้วย รถเสียคือซ่อมฟรีเลยรับประกันเครื่องเกียร์กล่องซีล1ปี10,000โลนะครับ ถ้าเกิดสนใจรถคันไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ เรามีทีมงานฝ่ายขายคอยดูแลให้อยู่แล้ว 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เลื่อนไว้เดี๋ยวหายนะ เลื่อนไว้หน้าฟีดตัวเองเลยนะครับ ใครสนใจแล้วดีก็ทักเข้ามาได้เลย งั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ